สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Talkaboutyou รายการที่เราจะมาพูดคุยกับหัวใจของคุณ ในวันที่โลกอาจจะไม่อ่อนโยนกับเรา ไม่ว่าในตอนนี้คุณผู้ฟังจะอยู่ที่ไหน อาจกำลังนั่งรถฝ่ารถติด กำลังเก็บเงียบอยู่ในห้องเล็กๆ หรือเพียงต้องการแค่เสียงใครสักคน ที่เข้าใจความรู้สึกที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้พบกับผมปัญจพลพลเยี่ยม จะขอใช้เวลาสั้นๆในตอนนี้ เพื่อชวนคุณผู้ฟังได้นั่งลง หายใจ และฟังเสียงข้างในหัวใจของตัวเอง ในวันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังได้มานั่งพักใจไปกับบทสนทนาเบาๆ แต่ลึกซึ้งในหัวข้อของการฝึกใจให้เข้มแข็งในวันที่โลกวุ่นวาย ใช่ครับ เราล้วนมีเรื่องให้คิด มีปัญหาให้จัดการมีบางวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างเกินกว่าที่ใจดวงนี้จะรับไหว แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในความวุ่นวายทั้งหมดนั้น มันยังมีพื้นที่เล็กๆที่เราสามารถพักได้ และพื้นที่ตรงนั้นคือการที่เราได้กลับมาพบตัวเองอีกครั้งในวันนี้ และก่อนที่จะไปฟังบทสนทนาในตอนนี้นะครับ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังนั่งสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ และอยู่กับบทสนทนานี้ไปพร้อมกันนะครับ
You're listening to Talkaboutyou Podcast.
เราทุกคนล้วนเติบโตมาในโลกที่ไม่เคยนิ่ง คุณผู้ฟังลองหลับตานึกถึงเช้าวันหนึ่ง การตื่นนอนที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ ข่าวด่วน ข่าวร้าย เรื่องการเมือง เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งภัยพิบัติ และก่อนที่เราจะได้ล้างหน้า แค่เปิดจอมือถือก็มีข้อมูลถาโถมเข้ามาใส่ และพอออกจากบ้าน สิ่งแรกที่เจออาจจะไม่ใช่แสงแดดที่สดใส แต่อาจเป็นเสียงรถติด คนรีบเร่ง สีหน้าตึงเครียด หรือแม้กระทั่งความเงียบอันแปลกแยกในลิฟต์ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนเร็ว วิ่งเร็ว และเต็มไปด้วยเสียงดัง บางคนต้องทำงานให้เสร็จภายในเดดไลน์ บางคนต้องรับมือกับความคาดหวังของครอบครัว บางคนต้องฝืนยิ้มทั้งที่ในใจบอกว่าฉันไม่ไหวแล้ว ความวุ่นวายนั้นกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง และบางครั้งมันก็กลับกลายมาเป็นภาระที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันพ้น ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครที่สามารถหนีจากความวุ่นวายของโลกนี้ได้ทั้งหมด ต่อให้เราปิดโทรศัพท์หนีไปอยู่บ้านนอก หลีกตัวออกจากผู้คน สุดท้ายใจก็อาจไม่สงบ ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือความวุ่นวาย ความวุ่นวายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่มันคือคลื่นของชีวิตที่มาแล้วก็ไป เหมือนฝนที่ตกในบางวัน มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติ แต่เป็นเรื่องของธรรมชาติของฤดูกาล เราไม่สามารถควบคุมฝนไม่ให้ตก แต่เราก็ควรมีร่ม หรือรู้จักวิธีเดินกลางฝนโดยไม่ให้เปียกทั้งตัว เช่นเดียวกันครับ เราไม่สามารถหยุดโลกให้เงียบ แต่เราเลือกได้ว่าจะวางใจของเราไว้ตรงไหนในเสียงนั้น มีคำถามที่ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังลองกลับมาถามตัวเองดูเบาๆในตอนนี้ คุณเคยพยายามหลีกหนีความวุ่นวาย โดยหวังจะพบความสงบ แต่สุดท้ายกลับเหนื่อยกว่าเดิมไหมครับ คำถามนี้มันอาจจะดูธรรมดา แต่บางครั้งคำตอบจะพาเราเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น เพราะเมื่อเรายอมรับว่า เพราะเมื่อเรายอมรับว่าความวุ่นวายไม่ใช่ศัตรู ใจเราจะหยุดต่อสู้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และนั่นแหละฮะจุดเริ่มต้นเล็กๆของการฝึกใจให้สุขอย่างแท้จริง หลายครั้งที่เราคิดว่าถ้าโลกนี้สงบกว่านี้ ถ้าคนน่ารักกับเรามากกว่านี้ ถ้างานไม่ยุ่ง ปัญหาน้อยลง เราจะมีความสุขมากกว่านี้ แต่ความจริงแล้ว โลกมันไม่ได้เปลี่ยนไปตามใจเรานะสิ มันไม่เคยสัญญากับเราว่าจะทำให้เราสบาย ความทุกข์หลายอย่าง ความทุกข์หลายอย่างจึงไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากความคาดหวังที่หวังว่ามันควรจะไม่เกิด หรือควรเกิดขึ้นในแบบที่เราคิดว่าควรจะเป็น เราอยากจะเปลี่ยนสถานการณ์ อยากจะควบคุมคนอื่น อยากจะให้ชีวิตของเราไม่มีสิ่งที่ไม่ชอบใจเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งเหล่านี้มันอยู่เหนือการควบคุมของเราไปแทบทั้งหมดนะฮะ เราพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างถูกต้องตามใจเรา แต่ความเป็นจริงคือเราพยายามเพื่อจะทำให้เราเหนื่อยล้า และรู้สึกเหมือนกับเรากำลังต่อสู้กับคลื่นทะเลที่ไม่มีวันหยุด ฝึกใจจึงไม่ใช่การจะเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามองมันจากความต้านทาน สู่ความยอมรับ จากการปฏิเสธ สู่การรับมืออย่างมีสติ การฝึกใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องชอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุให้ใจของเราพังสลาย เหมือนกับคนสองคนยืนอยู่กลางสายฝน คนหนึ่งโวยวาย ตัดพ้อ มองว่าทำไมฝนถึงตกหนักในวันสำคัญนี้ด้วย แต่อีกคนหนึ่งกลับยืนเงียบ หายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆเดินไปพร้อมเสียงฝน คนที่ฝึกใจได้อาจจะเปียกเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้จมน้ำไปกับความไม่พอใจ ไม่ปล่อยให้ความวุ่นวายกลืนกินความสงบภายในใจ ฝึกใจคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง แม้จะไม่สบาย แม้จะเจ็บปวด แต่ไม่วิ่งหนี ไม่ดิ้นรน และไม่ยอมให้ความคิดติดอยู่กับอดีตหรืออนาคตฉุดรั้งเราไว้ ใจที่ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น มีความยืดหยุ่นขึ้น และสามารถเผชิญหน้ากับความวุ่นวายได้โดยไม่แตกสลาย สิ่งที่สำคัญใจที่ฝึกฝนจะรู้จักความเมตตาให้กับตัวเอง เข้าใจว่าไม่เป็นไรที่จะรู้สึกเหนื่อย ที่จะมีวันที่ไม่ดี การยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเรานั้น คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ใจของเราค่อยๆกลับมาสงบ และมีความสุขได้อีกครั้ง เมื่อเรายอมรับให้ใจของเราอยู่กับความเป็นจริง โดยไม่วิ่งหนี ไม่ดึงรั้ง ใจจะได้ค่อยๆเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่โลกเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ที่ใจของเรายอมรับสิ่งที่เป็น โดยไม่ต้องแบกมันเกินจำเป็น และนั่นเองครับคือจุดเริ่มต้นของการฝึกใจอย่างแท้จริง แต่คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วเราจะเริ่มต้นฝึกใจอย่างไร ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายที่มีทั้งงาน คนและปัญหามากมาย ก่อนอื่นผมอยากชวนคุณผู้ฟังได้มาเข้าใจคำว่าการฝึกใจไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ และเมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าการฝึกใจไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะต้องปลอดภัยจากปัญหาหรือความวุ่นวาย แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อยู่กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วยใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุม มีความสุขที่แท้จริง จึงไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างในชีวิตนี้ของเราจะสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นด้วยความสงบในทุกๆวันที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ที่เต็มไปด้วยความรีบเร่ง ความกดดัน และเรื่องที่ไม่คาดฝัน เทคนิคในการฝึกใจจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์ หรือถูกความวุ่นวายกลืนกินจนหมดสิ้น เทคนิคเหล่านี้จึงไม่จำเป็นต้องทำยากหรือต้องใช้เวลานาน แต่ต้องทำด้วยความตั้งใจและสม่ำเสมอ เพราะใจที่แข็งแรงก็เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องออกกำลังกาย ถึงจะทนทานและยืดหยุ่นได้ดี งั้นเรามาเริ่มเทคนิคแรกกันเลยนะครับ เทคนิคแรกนั้นก็คือการฝึกสติ หรือความรู้ตัว หยุดหายใจ และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นทันที แต่เพื่อให้ใจได้พัก และรับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น และความคิดอย่างไม่ตัดสิน เทคนิคนี้ช่วยให้เราไม่ถูกดึงไปตามอารมณ์ และลดความเครียดที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรากำลังต่อต้านจากความเป็นจริง และเทคนิคต่อมาครับคือเทคนิคที่สอง นั่นคือการยอมรับสิ่งที่เป็น แม้ใจจะไม่ชอบ หรือแม้ใจของเราจะเจ็บปวดแค่ไหน การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราต้องพอใจไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันคือการยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วก็เป็นชีวิต เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีหรือปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีความเมตตาต่อตัวเอง และเทคนิคสุดท้ายคือเทคนิคที่สามนั่นคือการตอบสนองด้วยใจที่สงบ เมื่อเรารู้จักสติและยอมรับความเป็นจริง เราจะมีพื้นที่ในใจมากขึ้น ที่จะไม่รีบร้อนตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่รุนแรง แต่ตอบสนองด้วยความเข้าใจ และการตั้งใจดีต่อตัวเองและผู้อื่น แม้จะยังคงเผชิญกับปัญหา แต่เราจะไม่ปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้นมาทำลายความรู้สึกในใจเรา การนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันจึงไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันต้องเริ่มจากก้าวเล็กๆ อาจจะเป็นการหยุดหายใจเข้าลึกๆเมื่อเจอเรื่องเครียด หรือการสังเกตความคิดก่อนที่จะตอบสนอง การพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน เหมือนเพื่อนที่กำลังเข้าใจและอยู่เคียงข้างเราเสมอ เมื่อเราฝึกใจจนคุ้นชิน ในใจของเราเริ่มเปลี่ยนแปลง จากใจที่วิตกกังวล กลายเป็นใจที่มีความสงบและมั่นคงมากขึ้น ถึงแม้ชีวิตจะมีปัญหา ความวุ่นวาย และความลำบากอยู่เสมอ แต่ใจที่ฝึกฝนจะไม่ถูกครอบงำโดยสิ่งเหล่านั้น แต่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงและสุขใจในทุกสถานการณ์ และนี่เองคือจุดที่เราเริ่มเข้าใจว่าใจที่เป็นสุข ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหา แต่เป็นใจที่ยังคงมีความสงบได้ท่ามกลางปัญญาเหล่านั้นนั่นเอง ผมจะขออนุญาตให้คุณผู้ฟังลองมาคิดต่อว่าทำไมใจที่สุขจึงไม่จำเป็นต้องหมายถึงชีวิตที่สมบูรณ์แบบแบบไร้ปัญหา และเราจะมองปัญหาอย่างไรเพื่อให้ใจยังคงสุขได้แม้ในทุกวันที่ไม่เป็นดั่งใจ ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตอนนี้ คุณผู้ฟังจะได้ค้นพบว่าใจที่เป็นสุขไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะปลอดปัญหาหรือความลำบากเสมอไป ทุกคนต่างต้องเผชิญกับอุปสรรค ความไม่แน่นอน และความเจ็บปวดในรูปแบบต่างๆ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือใจที่เป็นสุข ไม่ถูกความรู้สึกภายในกลืนกิน หรือถูกทำลายโดยปัญหาเหล่านั้น ใจที่เป็นสุขคือใจที่เรียนรู้จะอยู่กับความเป็นจริง แม้ในวันที่พายุ ลมแรง หรือคลื่นลูกใหม่ซัดเข้ามา ใจที่เป็นสุขจะรู้จักรับรู้และปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าเรื่องราวภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ความสุขภายในใจ ยังคงสามารถอยู่ได้ เพราะใจที่เป็นสุข คือใจที่ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา แต่จะเป็นใจที่รู้จักปรับตัวและตอบสนองอย่างมีสติ เมื่อเรารับรู้และยอมรับปัญหาได้โดยไม่หวาดกลัว เราจะมีความพร้อมที่จะก้าวผ่านมันไปด้วยความสงบและความเข้มแข็งภายในใจ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ใจของเราสามารถมีความสุขได้ท่ามกลางความวุ่นวายและความยากลำบากนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้เราจะเห็นได้ว่าการฝึกใจให้เป็นสุขมันไม่ใช่การหนีปัญหาแม้แต่เล็กน้อยแต่เป็นการเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความรักความเมตตาต่อใจของเราเอง และนี่คือบทเรียนสำคัญที่จะช่วยให้ใจของเรายืนหยัดได้อย่างมั่นคงแม้ในวันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนพร้อมทั้งมองเห็นวิธีดูแลใจให้เป็นสุขได้ในทุกสถานการณ์ครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังได้หยุดและหายใจและรู้สึกถึงความสงบเล็กๆที่กำลังจะก่อตัวขึ้นในใจในตอนนี้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความยากลำบาก อาจไม่ได้หายไปง่ายๆแต่สิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันคือการฝึกใจให้เข้มแข็งและเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความเมตตา ความเข้าใจและความอดทนนั่นเองและในทุกๆวันจงจำไว้ว่าการฝึกใจไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบแต่คือการเปิดใจยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และยังคงมีความสุขได้ในความเรียบง่ายที่ไม่ต้องพึ่งพาโลกภายนอก เราสามารถค้นพบความรู้สึกภายในใจแม้รอบข้างจะเต็มไปด้วยพายุและความไม่แน่นอน วันนี้ผมหวังว่าเทคนิคและบทสนทนานี้ที่เราได้แชร์กันจะช่วยให้คุณผู้ฟังมีเครื่องมือเล็กๆในการดูแลใจตัวเองเพื่อให้ตัวเองเดินหน้าไปอย่างมั่นคงแม้เจออุปสรรคและความลำบากการฝึกใจเป็นเรื่องที่เราต้องทำด้วยความอดทนและความรักต่อตัวเอง ในทุกๆก้าวที่คุณผู้ฟังกำลังเดินไปนี้คือการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง เพื่อความสุขที่แท้จริงในระยะยาวขอให้คุณผู้ฟังไม่ลืมหยุดและดูแลใจของตัวเองบ้างในทุกๆวันของชีวิต ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆและพร้อมเดินเคียงข้างคุณผู้ฟังไปในทุกตอนของการฝึกใจให้เป็นสุขขอบคุณจากใจจริงๆนะครับและเรากลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ